ค่ะก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ถามว่า ZP ต่างจาก Z ยังไงกันบ้าง ก็ขอเทียบเป็นในรุ่นของ 4 ประตู Highlander 1.9Z นะคะ กับ 4 ประตู Highlander 1.9 ZP นะคะ อันดับแรกนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของราคาค่ะ เกรด Z ค่ะ ราคาอยู่ที่ 892,000 บาทนะคะ ZP อยู่ที่ 965,000 บาท ราคาต่างกันอยู่ที่ 73,000 บาทนะคะ ค่ะแตกต่างนะคะ ราคา 73,000 บาทได้ออปชันเพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะคะ ด้านนอกเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็กค่ะ ถ้าเกรด Z นะจะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้า ZP ค่ะ จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสี two-tone นะคะหน้าตาจะประมาณนี้แลดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านกระบะท้ายนะคะ เกรด Z ก็จะมีโลโก้คำว่า Z ติดอยู่ ถ้า ZP ก็จะมีโลโก้คำว่า ZP ติดอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดูออปชันในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ออปชันด้านในนะคะ ก็ในเรื่องของ กุญแจค่ะ ถ้า ZP นะจะเป็นกุญแจแบบ push start นะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอค่ะ เกรด ZP ค่ะ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ภายในตัวมาให้ด้วย ส่วนเกรด Z ค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto เนาะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเบาะค่ะถัดมาเป็นเรื่องของเบาะ ถ้าเกรด Z ค่ะ เบาะด้านคนขับสามารถปรับได้แต่เป็นแบบ manual นะคะ ถ้า ZP ค่ะ ก็จะเป็น ปรับแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถปรับไปถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกในเรื่องหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์ค่ะ เกรด Z จะเป็นแอร์ manual 3 จุด ถ้า ZP ค่ะ จะเป็นแบบแอร์ออโต้สามารถแยกอิสระซ้ายขวามาให้แล้วเรียบร้อยแลดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัว ZP เพิ่มมา 73,000 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ถ้าลูกค้าคิดว่าออปชันที่ได้มาไม่จำเป็นจะดูเป็นเกรด Z ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือใครคิดว่ามีออปชันที่เพิ่มเติมมากกว่าที่ปีใหม่พูดไปเบื้องต้น ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมบอกเพิ่มเติมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ